สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพี่พี่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพระนะครับพี่ๆเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันพระนะครับ สำหรับแนวทางในช่วงนี้นะครับพี่ๆลาวพัฒนาของผมเนี่ยก็คือใน สายวิ่งสายรูดนี่ตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆส่วนมากจะมาแค่เลขเด่นตารางเนาะในช่วงนี้ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับ อย่างในงวดล่าสุดนะครับเลขผล หกตัวนะครับเลขมีแค่สามตัวนะครับพี่ๆมีสี่มีสองมีหนึ่งเนาะ สี่ สอง สอง สี่ หนึ่ง สองนะครับสี่ สองเลขล่างชุดหกตัวสอง สี่เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสี่ หนึ่ง สองเนาะของเราก็มีเลขสองกับเลขสี่ขาดแค่เลขหนึ่งนะครับ ก็ให้ศูนย์กับเก้านะครับไม่มาเนาะในงวดล่าสุดส่วนถ้าใดจับวินตารางเข้าไปที่สอง สี่นะครับผม เนาะ มาแค่เลขตารางนะครับผมก็ต้องขอโทษพี่ๆอีกครั้งนะครับ ท่านใดที่ติดตามแนวทางนะครับ ส่วนในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิก แนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับเลขเด่นตารางนะครับวันพุธ ผมให้ไปที่เลขแปด เลขเก้า เลขห้า เลขสอง เลขสามนะครับแล้วก็เลขเจ็ด ห้า เก้า สาม แปด สอง เจ็ดนะครับ มาดูในเลขเด่นนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขเก้าเนาะ นะครับให้ไปที่เลขแปดเลขเก้า ตัวเจาะนะครับพี่ๆก็จะมี แปด สอง แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สอง เก้า ห้า เก้า เจ็ดนะครับ สามตัวนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เก้า แปด สอง แปด เก้า เจ็ดนะครับ เก้า แปด สอง แปด เก้า เจ็ด นะครับผมแปดสองเก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับ สายวิ่งนะครับผมสายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับพี่ๆเนาะวันพระชอบเก้ากับแปดนะครับขอให้มาเนาะ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็สวัสดี ทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยเนาะนะครับในงวดนี้วันวันพุธก็ขอให้แนวทางนะครับปังๆเฮงๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ